ฝากกดไลค์
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับ
นี่สับตะไคร้ครับ
ไอ้เจ้าไข่ตั้งแต่น้องไข่ต้มติดต่อกลับมาเนี่ยยิ้มไม่หุบมา3 วันแล้วนะเส้นยึดปะวะ
เป็นไข่ครับมีเส้นที่ไหน
แหมก็ความรักมันสดใสไข่มันก็สดชื่นดิเว้ย โอ้โหยเฮ้ยเราอยู่ไกลกัน sex phone กันมั่งยัง
เฮ้ยพูดอะไรวะไอ้นาวช่องเราเด็กดูเยอะนะเว้ย เมื่อคืนนี้หลังตู้เย็น
นั่นแน่ร้าย
โอ้ยหิวเว้ย เฮ้ยมีอะไรกินบ้างวะเนี่ย ในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรกินเลย ไม่มีอะไรกินเลยเว้ย เฮ้ยโอ้มันน่านะไข่เจียวเอ้ยยำไข่ดาวเอ้ยต้มจืดเต้าหู้อย่างเงี้ย เมนูมาเต็ม เฮ้ย แต่อยู่กับไอ้พวกนี้มาตั้งนานเป็นเหมือนเพื่อนกันไปละกินมันไม่ลงอีกเฮ้ยโอ้ยมนุษย์มันรักเราจนกินไม่ลงเลยว่ะ
เฮ้ยซึ้งน้ำมะนาวจะไหล
โอ้ยไม่อร่อยเลย ถ่านนี่กินได้ป่าวะเนี่ย ไม่น่าอร่อยเฮ้ย
นี่ไอ้มนุษย์ช่องก็เริ่มมีผู้ติดตามเยอะแล้วนะเว้ยทำไมไม่ไปหาสปอนเซอร์วะจะได้มีตังกินข้าว
นั่นดิพวกเราจะได้ลืมตาอ้าปากกันได้ด้วย
เรียกไปเลยคลิปละล้าน
เฮ้ยเวอร์ไปอีนาวมันหาง่ายๆซะที่ไหนวะมันก็ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามานี่หว่าแล้วสมัยเนี้ยใครๆก็มีสื่อของตัวเองทั้งนั้นน่ะมาจ้างทำไมวะเสียตังค์ โอกาสเนี่ยมันไม่เดินมาหาเราหรอกนะครับเราต้องเดินเข้าไปหามันแล้วคว้ามันเอาไว้ด้วยมือของเราเอง
โอ้โหอย่างเฟี้ยว
ฟังแล้วฮึกเหิมเฮ้ยเข้าท่าเว้ยแล้วใช้มือข้างไหนคว้าโอกาสดีวะ ข้างขวาน่าจะดีนะครับเฮ้ยแต่นี่ถนัดซ้ายอะดิ
เฮ้ยจะข้างไหนก็ช่างเองเหอะไอ้มนุษย์เฮ้ย
สองมือเลยก็ได้ครับกันพลาดโอเคขอบใจเว้ยงั้นเดี๋ยวไปหาสปอนเซอร์ก่อนลุยเว้ย
มันต้องอย่างนี้ดิเว้ย
active หน่อยทุกอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าเราลงมือทำเว้ย
เห็นอย่างนี้แล้วสบายใจได้ลืมตาอ้าปากกันแน่แล้วเว้ยทีนี้เชื่อมือไอ้มนุษย์มัน
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
โอ้โหปิดดิวสปอนเซอร์อย่างไวอ่ะเก่งโคตร
ผมได้กลิ่นความรวยลอยมาแล้วครับ
ได้แล้วเว้ยทันทัน
เฮ้ยหวัดดีพวกฉันวิ่งเล่นอยู่ที่ร้านชำอ่ะไอ้มนุษย์มันก็ไปเอามาเลยเนี่ยเฮ้ยฉันเป็นแฟนคลับพวกนายนะได้เจอตัวจริงแล้วเฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยได้เปล่าเฮ้ยนี่นายเจ้าไข่ใช่ไหมเฮ้ยนั่นนายเจ้านาวสุดเปรี้ยวนี่หว่า
มีสปอนเซอร์เข้าแล้วเว้ยเฮ้ยรวยแล้วรวยแล้ว
มันหิวข้าวจนสมองเบลอไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรเลยว่ะ
เข้าใจไปคนละอย่างเลย
สุดยอดเลยไอ้มนุษย์
ไอ้พวกนายบอกฉันช่วยพวกนายได้เหรอเฮ้ยจริงเปล่าช่วยอะไรวะยินดีนะพร้อมเลยเมื่อไหร่ได้เสมอคอยบอก
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
เฮ้ยพูดกับใครวะไอ้นาว
พูดลอยๆเว้ย
ผมอยู่มานานแล้วครับซุปก้อนต้องเข้าแล้ว
ดีดี